อ้าวข้อหนึ่งตอบเท่าไหร่ลูก 6,000 6,500เหรอ ถูกต้อง 6,500โอ้ไม่ได้เดาหรอก เดาอะไรจะแม่นขนาดนั้น <laughs> อ่ะ โอเค อันนี้ก็ง่ายๆอ้าว how much เท่าไหร่ใช่ไหม how much heat energy is need ที่จำเป็นพลังงานความร้อนนะ ในการทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น อันนี้แปลว่าเพิ่มขึ้นนะ สูงขึ้น สูงขึ้น ต้องเขียนดีๆหน่อย อุณหภูมิสูงขึ้นนะ temperature of นะ 0.20 กิโลกรัม นะ ก็คือตรงนี้เป็นอะไร นะ ก็คือตะกั่วนั่นเอง นะ เห็นไหม250โอ้เพิ่มขึ้น ได้ เพิ่มขึ้นก็คือ delta T เนี่ยเป็น 250นะเพราะมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น นะ specific ก็คือ นะจำเพาะนะความจุความร้อนจำเพาะของตะกั่วเขาให้มา 130 นะ จูลนะ กิโลกรัมต่อกิโลกรัมนะเซลเซียสอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นก็ delta Q เท่ากับ mc delta T นะ m ก็คืออะไร 0.2 ใช่ไหม นะ m ก็คือ 0.2 แล้วก็ คูณกับ c c ก็คือ 130 คูณกับ delta T นะ delta T ก็คือ 250 เท่ากับ 6,500 นะหน่วยเป็นจูลหน่วยเป็นจูลตามนี้หน่วยเป็นจูลโอเค ถูกต้องนะคะ นะ อันนี้ง่ายๆเนี่ยครูอยากให้พวกเราหรือเพื่อนที่ยัง แบบขาดขาดหายหายหรือ ไม่ได้เข้ามาเลยเนี่ยวันนี้อยากให้เข้ามานะเพราะว่า ครู อยากเปลี่ยนเรื่องแล้วไงไปเรื่องของแก๊ส คือเนื้อหามันเยอะไงพวกเราเข้าใจไหม คือเนื้อหามันเยอะแล้วทีนี้มาเจอ อุบัติภัยไวรัส นะ นี่แหละครูก็เลยอยากให้แบบ กลัวมันไม่ได้ ครบทุกเนื้อหาไงก็เลยอยาก ให้เข้ามากันนะหาวิธี แต่ก็ช่วงหลังก็หายหายอยู่ นะอ่ะโอเคแต่วันที่หนึ่งครูเอาจริงเลยนะวันที่หนึ่งเนี่ยเริ่มเช็คเริ่มเอาจริงแล้วนะ ช่วงนี้ยังแบบ ออมชอมกันอยู่ อ่ะโอเค